สวัสดีครับ วันนี้ มาเล่นแมปนี้เหมือนเดิมพากันก็จำได้นะ อุ้ยแต่อีสเตอร์ กิจกรรมอีสเตอร์นะ เจออีสเตอร์อันแรกแล้ว อุ้ย คอลเลกชันเนี้ย มีอะไรไหม ไม่มีนะ ก็แป๊บหนึ่งนะ คอลเลกชัน ได้เป็นตัวไดโนเสาร์นี่ อุ้ย อีสเตอร์เต็มเลย จะหาเจอไหมเนี่ย ก็คืออีสเตอร์จำกัดหมดเลยนะ เฮ้ย แล้วเราจะหาอีสเตอร์ไงเนี่ย มา มาสร้างบ้านกันก่อน ต้องรู้สิ เดี๋ยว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  บ้านนี้นะ ขึ้นมาชั้นสองก็จะเจอแล้วนะ อุ้ย ไข่อีสเตอร์นี้หยิบได้เปล่า ไม่ได้หรอ โอเค มาตรงนี้นะ มาชั้นสองเลย ชั้นหนึ่งไม่มีอะไรนะ ไปชั้นสอง เออ ชั้นสองเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ หยิบไข่อันนี้นะ ไข่ฟองใหญ่ ต่อไปเนี่ยมาตรงนี้นะ มันมีรอยแตกใช่ปะกดเลย คลิก ก็จะเจอกับที่ลาป้า เข้าไปเข้าไป เนี่ย ก็ต่อไปเนี่ยเอาไข่เนี่ยมาตั้ง ก็จะเจอสองอันนี้นะ เอ้ย น่ารักโคตร ต่อไปอีกอัน ได้อะไรนะ โอเคได้โจร ไปจุดเกิดกันต่อนะ อึด คือ ไข่อีสเตอร์ที่เหลือหายไปไหน ขอลองมาตรงนี้สิ มันมีแต่ละที่อะเปล่า ไข่อีสเตอร์อะ หายไปเลย ต้องหาไปเรื่อยๆอะทุกคน หาเหนื่อยแน่ ว้าไปแล้ว อุ้ยเจอไข่หยิบได้แล้ว หล่อเล่น แล้วก็ที่รับในโรงพยาบาลก็อัปเดตมาด้วย อุ้ย ป้อนแมลงให้ฉัน ฉันจะให้รางวัลคุณนะ หาแมลงหาแมลง
เขาต้องให้รสรสหวานมันจะเหมือนธรรมชาติอีกอัน
ต้องปิดไฟหรือเปล่า
หวาน
ปิดไฟมีเมฆเปิดไฟ ก็มีเมฆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แมลงหาไงละ ลืม โอ้ชัดเจนเลยชัดเจนเลย เอ้ย ตกตั้งแต่เริ่มเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ออกมาแรง อึด อึด อึด
หมดแล้วเนาะหมดไปเร็วจ้ะ
อึบ
อืมโดนพัดลมไปด้วย
อึบ อึบ
ถึงลูกลาหวง
อึบ อึบ
เออมันแบบจริงมันจริงๆเลยนะ
มาโจ้ไอ้นี่
เขาโชว์
อึบ
ทานล็อกไอ้ให้
โอ้โห เรียกมามันก็ซะ
อึบ
ให้มันมาซะนะ
โธ่ตีนะไปจริงดูว่าเลย
ตัวตัวดูจะเอา ถ้าจะเอาก็มาเอา
ทับเออ ทับไปเลย
มันมาเลยเราเล่นเกม
แป๊บนึง อ๋อมันต้องเอาหินมาปิดสองอันนี้ถึงจะได้นอน อุ้ย
ดูก่อนนะไอ้ตั้งหาคน
อึบ อืม
อ๋อ
อืม
มันก็คือ
อืม
กิน
อืมอืม
เล่นเกมแบบว่าได้มาเนี่ย
ถึงละ เอาไปเลย
มันสั่งอะไรก็ต้องสั่งแต่นะต้องว่าไปซื้อเลย
อุ้ยก็จะได้ของขวัญมานะ
มันสั่ง ให้กลับไปก็สั่งมันจะไปเอาลาตาเว้ยเหรอแต่ต้องว่าไปซื้อเลยตอนเย็นนั่นแหละค่ะไปสั่งต้อง
อยู่ที่ลับ
ลืมค่ะว่า
ใน โรง พยาบาล
นี่ไปละหมาดที่จะดีขายของหัวค่ำเลยว่า
แป๊บนะทุกคน คลิปนี้บ๊ายบาย